สวัสดีครับ ร้าน Cut Dee Barbershop นะครับ อ่าลูกค้ามาใช้บริการนะครับ ตอนนี้ลูกค้ามีลักษณะผมค่อนข้างชี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างทางร้านตัดให้นะครับ ว่างานจะออกมาประมาณไหนนะครับ เราไปดูตอนตัดเสร็จกันเลยนะครับผม อันนี้ก็คือผลงานของช่างที่ร้านตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นงานสไตล์ two block นะครับ ก็จะมีความเซอร์ๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ เวลาเซ็ตผมไปทำงานก็จะเซ็ตง่ายนะครับ ด้านข้างก็ไม่สั้นมากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบผมสั้นมาก แล้วก็ด้านบนต้องการไว้ยาวหน่อยนะครับ ทรงนี้ก็เหมาะสำหรับลูกค้าเลยนะครับ คนผมชี้อย่างนี้ก็ตัดได้นะครับ แต่ก็ต้องมีการจัดทรงหน่อยนะครับ ทางร้านนะครับจะเน้นสไตล์ ตัดจัดทรงง่ายนะครับ จัดทรงง่ายตัดแล้วหล่อเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดไม่พอใจงานทางร้านยินดีไม่คิดตังค์นะครับ ขอบคุณครับผม